สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รวยรวยรวย ปู่สำนักสงฆ์เฮาให้595มันก็มีศูนย์นำเนาะเจ๊แดงยังวิเคราะห์เลยว่ามีศูนย์ตรงนี้ศูนย์ตรงนี้ แต่ก็เสียดายว่าเป็นหยังได้สองตัวก็เอา ถ้าผู้ใดเข้าเจ้าซื้อเข้าเจ้าเห็น295แล้วก็095แล้วก็595เนาะค่ะท่านผู้ชม ถูกเฮสนันเจ๊แดงนอนเบิ่ง ได้ยินเสียงเข้าเจ้าเฮ่โอ้เฮ่ถูกบนบ้าน แอดมินของเราก็ถูก ไอแอดมินส่องแป้งไรล่าก็ถูก เดือนสกาวก็ถูก เจ๊แดงก็ถูก ถูกค่ะรวยรวยเลย มื้อเช้านี่ คิดว่าสิบ่ไปเด้ เอ้ยคิดว่าสิไปแต่มื้อวานนี่ ไปแล้วปู่บ่ลงมาก็เลยกลับขึ้นมาว่ามื้ออื่นเช้าจังสิไปอั่นสำนักสงฆ์ว่าซั่นเด้มื้ออื่นเช้าจังเฮาจังไปแต่เช้าคิดว่าน่ะบัดนี้เห็นเดือนสกาวบ่ตื่นก็เจ๊แดงก็เลยไปวัด ไปวัดอันพุทธรักษากลับเข้ามาเดือนสกาวว่า เอาเฮาบ่ไปสำนักสงฆ์บ่แม่อ้าวคือจังบ่บอกแม่ไว้ตั้งแต่มื้อคืนนี้สิได้ไปจังหันพร้อมว่าซั่นเด้เอาเจ๊แดงก็เลยว่าไปขึ้นรถก็เลยว่ามาจากวัดป่าพุทธรักษาก็ เก็บกับเขาไว้ก็ <laughs> ขึ้นรถไปเลย ขึ้นรถไปเลยไปฮอดปู่ อยู่พอดี ไปฮอดเพิ่นก็ยื่นให้เลย เพิ่นยื่นให้เลย595ยื่นง่ายๆบ่ต้องขอ โอ้ยขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกนะคะ ใครดูก็คงจะซื้ออยู่หรอกมั้งคิดว่าเนาะจะซื้ออยู่ คนที่ไล่มาขอก็เจ๊แดงก็ให้ไปก็ลงเฟซให้เนาะทั้งลงเฟซให้แล้วก็ลงในกลุ่มในไลน์ โอ้ยถ้าผู้ใดว่าซื้อกันนั่นซื้อ58859559มันอยู่ใกล้กัน ปูข้ามยาซับก็ได้ยินข่าวว่า858เจ๊แดงก็มาซื้อไว้9559 8998เนาะก็ซื้อเป็นหลายตัวของปูล้านโพ ของยาซับแล้วของปูสำนักสงฆ์ปูสำนักสงฆ์เพิ่นมั่นใจเพิ่นว่าฝันดี ออกมาแล้วเพิ่นก็นำออกมา เพิ่นก็บอกเดือนสกาวซื้อฝันดีเด้ ปูว่าฝันดีซื้อให้ในเด้อ9559ซื้อไว้ในเด้อเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นฝันดีรับรองว่าถูกแน่นอนเพิ่นว่าจั่งซี้เด้ เออเจ๊แดงกับเดือนสกาวก็เลย มาจัดค่ะก็ได้พอสมควรอยู่ ได้พอสมควรอยู่ ได้พอๆกันกับงวดก่อนเนาะได้หลายร้อยอยู่ค่ะท่านผู้ชม ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมนะคะ กับท่านที่ถูกหวย เสียใจกับท่านที่ไม่ถูกนะคะ รอบหน้าเอากันใหม่ค่ะบ่หนีจากปูล้านโพกับสำนักสงฆ์เฮาดอกกับปูคำย่าซับเนาะค่ะเนาะ ของร้านส้มตำเจ๊แดงลืมเบิ่งจักมีตัวใดนะคะท่านผู้ชมแต่อาจจะบ่มี95หรือจังใดแต่ว่าเลขเพิ่นก็มี5เด้ มี5มี6อยู่มี9อยู่เจ๊แดงว่านะ เนาะ เจ๊แดงก็ลืมแล้วผู้ใดบ่ลืมคอมเมนต์มาบอกแหน่ <laughs> ขอแสดงความยินดีเด้อค่ะเด้อ เสียใจกับท่านที่บ่ถูกเด้อค่ะสู้ๆงวดหน้าเอาใหม่ เจ๊แดงก็มาเว้าเพียงแค่นี้ล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงจะมาแจ้งให้ทราบว่าปู่สำนักสงฆ์ของเราเข้าตรงๆอย่างสวยงามโดยบ่ต้องแปลไปตัวใดเลยค่ะ ตรงๆเลย595 095 5005เจ๊แดงว่าเนาะแปลได้3ตัวมี5มี0มี9มี2อีกตัวหนึ่งเขาเจ้ามองเห็น2แม่นบ่ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงยังวิเคราะห์ให้เลยตัวนี้มันคือ0ตัวนี้คือ0นี่บ่เป็น05เนาะ สรุปแล้วของปู่เฮาถูกทั้ง3ตัวถ้าผู้ใดแปลได้เนาะค่ะ295 095เนาะ ตรงๆเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมเอา เจ๊แดงว่าเพียงแค่นี้ล่ะดีใจนำเสียใจนำเนาะค่ะ เอาง่ายมองง่ายมองท่านผู้ชมว่าสิจบบ่จบ จับเงินจับทองเฮาหมู่บ้านก็ไปสวดไปปั้นกับปู่ล้านโพแล้วเนาะทำพิธีใหญ่มากเจ๊แดงก็มาหา10ตัวค่ะ แพ็คเรียบร้อยแล้ว แพ็คยางแน่น นี่ค่ะเจ๊แดงจะเอาให้เบิ่งเนาะ จับเงินจับทองค่ะท่านผู้ชม สวด ใส่คาถาห้ามแกะถุงตัวนี้ออกนะคะถ้าเอาไปเอาแกะแต่ตัวนี้ออกตัวนี้เอาไว้กระเป๋าเงินถ้าจะไปอัดกรอบนะให้อัดทั้งถุงค่ะห้ามแกะออกเด็ดขาดไม่งั้นคาถาจะเสื่อม เนาะ เรียกโชคเรียกลาภเรียกทึ่นเขาง่าย เงินที่คนเป็นหนี้ให้ยากๆเขาก็ให้ง่าย เงินพ่อแม่เงินลูกให้ยากลูกก็ให้ง่ายพ่อแม่ให้ยากพ่อแม่ก็ให้ง่ายเขาเจ้าคอมเมนต์มาดิเขาเจ้าไลน์มาบอกดิ ว่าได้เงินจากแม่ก็ได้ง่ายง่ายบัดนี้ว่าได้เงินจากลูกก็ได้ง่ายง่าย แล้วก็เพิ่นก็ถูกห้าน้อย ตลอดแต่พัดอันนี้ไปมีแต่แฟนคลับคอมเมนต์เอ้ยไลน์มาบอกโทรมาบอกเนาะว่าได้เงินเขาจังซั่นจังซี่ มีผลด้านค้าขาย ดีแล้วก็ ถูกหวยโชคลาภนี่แหละค่ะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดรอคอยเงินทองมาจากที่ต่างๆน่ะ ก็สำเร็จโดยเร็วบ่ยากเงินเขาบ่ยากจากฝืดๆเคียงๆเขาเป็นหนี้เฮาเขาสิให้คนอื่นก่อน เขากลับมาให้เฮาก่อนนี่ท่านผู้ชมโทรมาบอกได้แม่นบ่คนที่ได้ฟังเจ๊แดง ก็สิฮู้ว่าเจ้าของเคยเว้า เนาะเจ๊แดงก็มาบอกต่อเนาะแต่คนเป็นหนี้บ่เป็นหนี้4ปีเป็นหนี้6ปีบ่เคยให้เลย ก็ให้ง่ายจังซี่แหมท่านผู้ชมเนาะ ว่า เจ๊แดงก็จองมาแพ็คไว้แล้ว50ตัวไว้ถ่ายท่านผู้ชมจองสนใจทักมาได้ที่ 085 0122 082 จัดเก็บเบอร์เจ้าของลงเด้อค่ะ จัดเก็บเบอร์เจ๊แดง <laughs> จัดเก็บเบอร์เจ๊แดงลง เอาลงไปแล้วด้านมันก็สิดีด เจ๊แดงก็นอนหัวฟูทั้งจดทั้งทำงานอยู่ในห้องนี่แหละค่ะท่านผู้ชมเปิดแอร์ฮ้อนก็ฮ้อน วันนี้ฝนฟ้าฮ้องเฮิมเฮิม เลขก็ออกเจ๊แดงก็แล่นออกไปหาเดือนสกาว ก็ไปอัดคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เนาะผู้ใดสนใจก็ทักมา 085 0122 082 ผู้ใดสิจับไอ้ ก็จับเนาะค่ะเนาะจับเงินจับทองที่ปู่สวดให้เมื่อวานนี้ก็แชทไลน์มาทักก็สิให้เบอร์บัญชีแล้วก็ท่านผู้ชมก็ เอาเบอร์ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ พร้อมชื่อที่อยู่มาเจ๊แดงก็สิ ส่งให้เนาะค่ะส่งเคอรี่ซ่าเอ็กเฟสก็ซ่าบาง ที่นะ เจ๊แดงก็ส่งไปรษณีย์บ้าง แฟดบ้างแล้วก็เคอรี่บ้างค่ะ ขอโทษค่ะท่านผู้ชมนอนหัวฟู นอน <laughs> ทำงานเมื่อยเลยกันนอน ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีงวดหน้าเอากันใหม่ตามตัวติดตามเจ๊แดงฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อถ้าผู้ใดบ่กดติดตามนะคลิปหน้าจะบ่เห็นเจ๊แดงเลยถ้าผู้ใดบ่กดไลค์นี่มันก็จะบ่เห็นเจ๊แดงค่ะท่านผู้ชม คือว่าถ้าคนบ่กดติดตามนี่เพียงแต่กดไลค์ ให้ทุกคลิป เจ๊แดงก็สิเห็นเจ๊แดงง่ายแต่ถ้ากดติดตามนี่ คลิปใดขึ้นมาก็สิเห็นเจ๊แดงปิ้งปิ้งปิ้งขึ้นโลดถ้าผู้ใดกดติดตามปุ่มแดงๆขวามือเนาะ ถ้าผู้ใดบ่กดติดตามไว้แค่กดไลค์ซื่อๆมันก็สิเห็นอยู่แต่มันสิเห็นเป็นบางคลิปไหมคะท่านผู้ชม เนาะเพราะฉะนั้นให้กดติดตามขวามือไว้แล้วก็กดไอ้ไลค์ไว้มันสิได้เห็นกันถ้ายังสั่นมันสิบ่เห็นมันสิบ่เห็นเฮาทุกคลิปนะคะ เอาละเจ๊แดงหัวฟู <laughs> หัวฟูค่ะท่านผู้ชมขอเวลาไปสนทนากับเพื่อนบ้านเฮกันอยู่ทางคุณแม่โอเคนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะงวดหน้ารวยๆไปด้วยกันอีก